สบายดี ได้มาเยี่ยมมายามอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย
สบาย
มาอัปเดตครอบครัวทางแม่น้อมหรือว่าน้องไก่ทองเนาะ
โดย
เป็นจั่งใดมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ อือฮึกินข้าวกินปลาแล้วบ่
โดยกินข้าวเลย
อืมสิมาอัปเดตเฮือนชานเด้อ
โดย
มาเบิ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งข้างบนนำแหน่พี่น้องมื้อนั้นก็บ่ได้ขึ้นไปเนาะมามอบเครื่องมอบสาดให้เพิ่นเสื้อครับพุ่นนี่ขึ้นไปเบิ่งสบายดี
โดยสบายดี
สูบน้ำบ่
โดย
อืมสิขึ้นไปเบิ่งอันสาดกับอันน่ะเสื้อที่ซื้อมาบ่เพิ่นสิปูจั่งใดสิมาสอนเพิ่นปูก่อนพี่น้องเอ้ยทางพ่อน้องไก่ทองอืมอ๋อเฮือนใหม่นี่เออ เออ โอ้เพิ่นกำลังสิปูพอดีเลย อืม เออ วัดเอาส่ำแหละเออ เออ มันมันนิ่มเนาะ มันบ่ได้แข็งพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แข็งด้านตัวนี้มันนิ่มๆนี่หญ้ามันก็โอเคเด้อนี่ นี่พี่น้องเอ้ยลายตะกะโล งามสองผัวเมียเพิ่นก็พากันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอ่า
คันบ่บ่มี
สกอตเทปเนาะ
สกอตเทปหันบ่ได้
อืม
มันอยู่บ่เสมอ
อืมถ้ามันนิ่มตัวนี้อ้าวโอเค พี่น้องเอ้ยกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวหล้าสายบุญ คุณธรรมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทย และ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวและ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้าพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี ได้มาเยี่ยมมายามอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตครอบครัวทางแม่น้อมหรือว่าน้องไก่ทองเนาะ
สบาย โดย
เป็นจั่งใดมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่อือฮึกินข้าวกินปลาแล้วบ่
โดยกินข้าวเลย
อืมสิมาอัปเดตเฮือนชานเด้อ
โดย
มาเบิ่งพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งข้างบนนำแหน่พี่น้องมื้อนั้นก็บ่ได้ขึ้นไปเนาะมามอบเครื่องมอบสาดให้เพิ่นเสื้อครับพุ่นนี่ขึ้นไปเบิ่งสบายดี
โดยสบายดี
สูบน้ำบ่
โดย
อืมสิขึ้นไปเบิ่งอันสาดกับอันน่ะเสื้อที่ซื้อมาบ่เพิ่นสิปูจั่งใดสิมาสอนเพิ่นปูก่อนพี่น้องเอ้ยทางพ่อน้องไก่ทองอืม อ๋อเฮือนใหม่นี่เออเออโอ้เพิ่นกำลังสิปูพอดีเลย
มันสิปูทางนี้ก็จะแต่เข้าสิปูทางใน
โอ้เบิ่งดูมันสิยากว่ะ
ก็ปูบ่ได้แล้ว
มันบ่มีกาวติดเนาะ
เออแค่ลมหันนะ
อืมงามอยู่ตัวนี้เนาะลายนี่ยันแต่ประตูแล้วอันนั้นมันเนาะ
มันบ่มีกาวคันมีกาวมันสบายเลยกระปุก
เออเดี๋ยวเราลองลองพึ่งไว้ถ่าแล้วก็มื้ออื่นเอานะเอาก๊อตเทปมาเนาะ
เออ
ก๊อตเทปมานะมาติดมาติดเอายันยันแต่ประตูและเกาะเนาะมั้ง
เออ
ลองปลดเออเออมันก็เรียบเจื้อๆนะบ่เกาะเนาะ
เออ
อ่าหุ่น
อันนี้ยัดยัดประตูเกาะเด้
โอ้งามเนาะเสื้อนอนตัวนี้เนาะ
โดย
เสื้อที่ซื้อให้บ่
โดยโดยโดย
อ๋อเพิ่นก็ใส่จักเจื้อพี่น้องเอ้ยนี่เสื้อนอนตัวนี้โอ้ประตูพี่น้องล็อกไว้เพิ่นก่อนเอ้าตกซ้ำเออมันก็วิดอยู่เนาะตัวนี้แหล้วบ่วิดนี่ตัวนี้มันจำพื้นโพดเนาะ
เออ
บ่วิดตัวนี้
โดยได้
อือนี่โอ้เสื้อนอนอันนี้ห้องไผตัวนี้
ห้องปุ้ยกับอันนา
เออ
อาบน้ำ
เออปุ้ยกับนางว่าตัวนี้ได้ซะ
ห้องกับพร
พร
ใส่กระแจไว้ข้างในเนาะเพิ่นเนาะ
เลย
โอ้เพิ่นเนาะผู้เดียวเพิ่นเนาะ
ล็อกเอาไว้แล้ว
เพิ่นล็อกเอาไว้เนาะเพิ่นมี
เลย
เงินมีคำได้ในห้องเนาะ
พอเนี่ยเนี่ย
<laughs> เอ้าหาวิธีปูเบิ่งแต่ว่าตัวนี้มันมันต่ำนี่มันเกาะสาดถ้าบ่เกาะสาดก็โอเคเด้อนี่งามเลยได้พี่น้องไอ้เสื้อน้ำมันนี่
เนี่ยเนี่ยมันคันเราไม่มีกาวติดแบบนี้ฮะ
เออ
นี่ต้นหานแล้ว
ด้วยตัดกันแบบนี้มา
เออเออไปปูให้มันสุดแล้วตัดไปดูนี่ลองปูปูให้สุดไปเลยข้อยสิไปซื้ออันอันนั้นมาซื้ออันเทปกาวมาเนาะมาติดเนาะ
เนาะ
โดย
ไปไปซอยดูแม่อันเครื่องกระทอง
ก็น่าจะ
ตาตาใช่ไหม
อืมเออวัดเอาสำแหละเออเออมันมันนิ่มเนาะมันบ่ได้แข็งพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้แข็งด้านตัวนี้มันนิ่มๆนี่หญ้ามันก็โอเคได้นี่นี่พี่น้องเอ้ยลายตะกะโลงามสองผัวเมียเพิ่นก็พากันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เออ เออแล้วแป้งมันตรงๆดูบัดนี้
งับลูก
อืมเดี๋ยวมาดึงตัวนี้ไหม
แต่เดี๋ยวอยู่ก่อนเดี๋ยว
มาดึงพี่ดึงส่วนนี่
ยังไม่อยากพูดนะ เดี๋ยวเอากุ้งก็ก็เอากุ้งต่อเตียบตีก่อน ชุบชอบกุ้งก็จะ เออ นี่นี่มันเดอะตัวนี้ด้วยสิ ตัวนี้แหละมันมันยาว
อืม
ใช่ถูก
มันต้องเอาน่ะเนาะ เอาอันน่ะ
คันบ่บ่มี
สกอตเทปเนาะ
สกัดแทบหันบ่ได้
อืม
บ่ได้แหละมันบริ
มันอยู่บ่เสมอ
อืม ถ้ามันนิ่มตัวนี้
สิได้ตัดอีกแล้ว
ดึงให้มันตรงก็ได้แหละกะยามัน เพราะว่า อืม อืมซอยกันอะไรบัดนี้ เออว่าซั่นละพับลงมาสักก็ได้อืม อืมจังเรียบ เออ งามเลยบาดนี้ โอเค งามแล้ว เบิ่งซุมเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อืมรีบไปซั่นแหละ แต่ว่าตัวนั้นบ่ฮู้ว่าสิเปิดประตูได้หรือบ่เด้อ แต่ว่าตู้นั้นเปิดง่ายอยู่ประตูตัวห้องตัวนี้
มันบ่บ่คุมก็ยาได้
อืม
เอาเอาเมียนะครับ
อืมบ่ขึ้นก็ยาบ่เป็นหยังดอก
เอาเมียแม่มาขามครับ
อืม ข้างในกับปูก็แล้วแต่เพราะว่าเขาซื้อมาให้สองสองอันน่ะเนาะสองพื้นเนาะ ตัวนี้ก็เก็บลงก่อนนี่ แล้วก็ปูไหม อืม
นี่โทรศัพท์นี่ เดี๋ยวแช่มาก็เอาไปโทรศัพท์เนี่ยชอบมันพูดจ่าแต่เขา ต่อไปมันไปจะไปกักเลย ยาเทพแต่เป็นดื้ออ่ะดื้อเชียว
เนาะดุ
ดื้ออ่ะจะดื้ออ่ะ ชุกชอบกว่าแต่ชุกชอบกว่า
อืม เออ งามงามโอเคโอเค
เนี่ยใจนะมาไปตะกัดตาเนินแต่ตึงตึงอยู่ไว้ มา
ขอใหม่
เดี๋ยวกูตะกัดนะ ยางพารา
อืมแม่นแล้ว
และอย่างอะไร
ยางพาราเป็นไง เอ้ยเฮ็ดเป็นไปชวนไปชวน อ้าวอ้าวอ้าว ฮะ แต่มันก็ยอม แต่สมอง
อืมทำนั้นก็ได้
Rồi, nghe tập hiện đó, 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 đó,ไปเนี่ยตะวัน
ปูไว้แล้วได้ซื้อสกอตเทปมาให้เด้อคันมันมี อู้อยู่นี่ตลาดนี่มีบ่อนสกอตเทปนี่สกอตเทปนี่
แน่อะไร
บ่
จ้ะ
บ่มีเนาะจากเพิ่นว่าเอ้า
ถามเลย
มีอยู่มี
แล้วสิไปถามเบิ่งร้านจีนครับบ่มีก็จักสิเฮ็ดจั่งใดมื้อสิซื้อคาดมันให้เด้อ
โน
คาดกวาดขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย สิซื้อมาให้เพิ่นอันหนึ่ง เนาะ
เอาละเลยกูมาละ
คุณ
มีลงเตียบนะ
น้องปุ้ย
ให้ให้ปู
สวัสดีน้องปุ้ย
โดยสบาย
มาแต่ไสน่ะ
เอาไปหา
อ๋อมาแต่ป่าห้องน้ำเพิ่นว่า <laughs> เนาะ
ไอ้นั่นล่ะ ที่โรงงาน
นี่
มาไปห้องน้ำ
<laughs> เขาถามอยู่นี่
รู้แล้วนี่
ปู นี่เนาะ โอ้นี่มันติดพื้นเลยเนาะ
มึงเนาะ
ตัวนี้บ่ได้ดอกตัวนี้เนาะ
เออฮัด
อือ บ่ได้ดอกคือตัวนี้
บ่ได้
มาได้บริ
เอาลองลอง เฮาปูแต่ตัวนี้ลองเบิ่งเอา ดึงออกมาให้วิดประตู นี่ปูมาปูนอกไปเลย ตัวนั้นจะแปลงประตูใหม่
อ้าวไม่ใช่พลอยเลย
เอาเอาปัดกวาดก่อน อืมพี่น้องเอ้ยค่อนข้างจะยากแล้วนี่ หุ่นพลอยอยู่นอกพี่ หุ่นพลอย
พลอยไหม
ได้พลอย ตัวนี้กับเออตัวนี้ปูง่ายอยู่ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ครับ
เออตัวนี้สุดเลยสนามมาปูตัวนี้ก่อนจะจะหาวิธีเห็ดตัวนั้นเนาะตัวนั้นปะปะเอามาปูเนี่ยเหลือเหลือแผ่นหนึ่งจงไว้ก่อนเนาะ นี่ตัวนี้ย้ายมาใส่แผ่นนี่แหละตัวนั้นปูให้เบิดเลย อืม
น้อยได้ไปได้ไป ไปตรงนี้เลย ไปไปไป
เออ
อืม
ส่วนน้องปุ้ยพุ่นพี่น้องเอ้ย หาบน้ำ หดผักต่อ อืม
รวมความว่าไอ้เนี่ยก่อย ในรวกเยอะ
ตัวนี้ ปูช่ำนี้ก็พอแล้วหรอ
อืมตัวนี้ปูทำนั่นก็ได้ นี่ปาดนี่ก็ได้นี่ ปาดมันเข้าล็อก ปาดมันเข้าล็อกเสานี่ดึงมามันสุดพี่ เอาบ่แม่นมันสิขูดอัน ของอันไหนวะ
ขูดได้ตัวนี้
ลองลองโอ้ ปิดประตูยาก โอ้ ขูดบ่เลย
ขูดพอแล้ว
ขูดเนาะ
ดึงบ่ได้
อืม
มันโยดลงเลย
อืม ตำหลักละผลักประตูเข้าในเนาะมันจะงามเนาะ ปูตัวนี้งามเลยเนาะ
ครับเรา เข้าได้หัน
งามเนาะ
งาม
เอาผักออกนอกได้บัดนี้ โอ้แบบซี่เนาะพี่น้องตัวนี้ผัดวิทย์ตัวนี้ ตัวนี้ผัดบ่วิทย์
เรา บ่ต้องตัดก่อน ได้ อันนั้นก่อนจึงตัด
ได้ตัวใด
เอ้า
ได้ข้าว
ติดอันนี้
มาติดเนาะ อืม ได้แนวติดก่อนถึงตัด
อันนี้เขาปูไว้พอจะมีแล้ว
อือฮึ อืมอืมอืม
เตรียมจะระเบิด
อืมแต่ว่าตัวนั้นปูปูให้ลองลองเบิ่งให้มันสุดเนาะ ตัวนอกนี่ซ่านนี่
หักมันทะเลสุกนี่ ช่วยแน่ช่วยช่วยแน่
โอ้ไม่น่า
<laughs> ปัดข่าวลงตารางเนาะ
ก็มือวันพุธแล้ววันที่ปูนะ
อืม
ก้อนจะเรา
มืออื่นวันขาน
วันจันทร์มันเนี่ย
สามมือเนาะ
อืม
ต่อมากันเลยนะ มาเข้าดอยมากระตอกนะ
คนจะนอนกินมันโอเวอร์
นะ
ตากูไป
ตัวนี้ก็ยังพอเอาไว้ดีครับ นี่
เวลาเวลาปูพักเวลาฝนตกหันเอาอันนี้โลด
ผักอ่ะ
บ่ได้
ไทยบัต
มันบ่แม่น แพ้กันแฉง แพ้กันแฉงหัน
มันขาดบ่มันปู
ตัวนี้มันโต้งโต้งน้ำมันก็นัก
ปูตัว <coughs> ปูตัวไหน
ว้ายเฮาขนาดเด้เฮา
เจ็บคอพี่น้องเลยขอโทษนะ
อันนั้นฝนตก
ปลูกผักเด้
อันนั้นที่ปลูกผักเวลาฝนตกอะ ดีละ เอาไผ่บัตร
โอ้
ไว้
บ่อยพ้นถึกเนาะ
โดยโดยโดย
จับดูเด้อ เฮ้ย จับดู ดึงไป ดึงให้มันสุก
หดพักบ่บัดนี้ อืมหุ่นไปลองพัก อืมตัวนี้ขาดกันนิดหน่อยเนาะ อืมงามเลยบัดนี้เนาะ
มาถึงอ้อห้าจะเอาเร็วนะ
เออบาดนี่คักบาดนี่ครับเต็มนี่เนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็ปิ้นครับ เออคักเนาะ เพื่อดึงมาฮอดพี่เด้อ อืม เออ ดึงดึงมาฮอดบันไดเพิ่น เอองามเลยบาดนี่เป็นลายเดียวเลยเนี่ย ดึงมาสุดเลย มันก็บ่ได้หลายพี่น้องไอ้ม้วนหนึ่ง สองม้วนพอดีข้างในข้างนอก
Nơi ít cái nơi chuyện này.
โอ้กูดัง
Nào.
จับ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  ระวังเอาไปไปเอาไป
Áo cũng được. Không cho nào rồi.
มาดึงทางนี้ให้มันสุดก่อนนี่เดี๋ยว ทางนี้มันบ่สุด
ยังไปชุดป่ะ
อืม อืมอืม ดึงมาสุด เออ
ได้ก่อน
อืม นี่พี่น้องครับ ม้วนหนึ่งมันก็บ่หลายเนาะ ไม่ถึงประมาณ เศร้าเมตรเศร้าไปเมตรเนาะ หรือสามสิบนี่แหละพี่น้องครับ
ปอปอปอไปเถอะปอ ปอไปตาไปเถอะ
แล้วก็ปาดเลยพี่น้อง
ไปกัน ถึงไปเอง ไปไปปูบันไดไป
อืมสุดน่ะชุดเลยเหรอ ช็อตก็ขึ้นเลย
เด้อ มันบ่ถูกได้บ่เนี่ย
รู้ก็ต่อ ม้วนมาต่อนะ
อ้าวก็เดี๋ยวเก็บว่าจะไป เนี่ย เนี่ยแต่ที่ว่าจะตีอ่ะ เนี่ย
ลาเต็มจีว่า
แต่ฮะ
ปาดเอาก็ได้มันเขาล่อง เออ
ทำแป้งแม่อ่ะมันติด
อันนี้ มือ มือติดก้อนจากฝาทาง
เออ
มาทั้ง
ก็งามจะได้ปูแล้วกันเนาะ ตัวนี้รูปรูปให้มันนั่นเด้อ รูปมันได้สากมันรูปไปผู
อันนี้ก็ บ่ก็ ถ้าเราเขาจะติดกันนะเขาก็รูปให้มันดี
อืม ดึงดึงส่วนด้วยฮะ ดึงส่วนไป ว่า ดึงส่งข้างไปเออ เอองามแล้วบัด
อ่ะ ลมพัด ถ้ามันมีแนวติดก็มีแนวติดก็
อืมแม่นอยู่ มันก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สาดน้ำมัน
พอดีตัวตัวนี้ปูปูแล้วฮะ ทางในแต่ปูนะ
อืมแม่น
เอา บอนให้ปูตัวนี้อีก
โอเคพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
อันนี้ม้วนหนึ่งได้เท่านี้เนาะ
ยังหมดเรื่องแล้วครับ
นี่ม้วนหนึ่งปูข้างในนั่นแน่แล้วแต่ เนาะ นี่ ถ้ามันบ่อนะกะ
ทางในมันก็เรือนะ
นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวการเรียบเองว่าน่ะเนาะ
เอาเออ
ถ้าเกิดว่ามันบ่มีอัน อันสกอตเทปติดกะ
เอาไปติดให้ติด นี่เลยนะ
นี่นี่
ไล่เอาไว้พี่น้องเอ้ย
บริติดก็จะนะฮะเขาติดตัวนี้เนี่ย แขนตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็เขาอยู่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 แบบนี้นะอยู่อยู่อยู่แบบนี้
เออติด เออนี่
เอาไว้
แล้วก็เอา มาติดไว้ทางนี้แล้วก็แล้ว
เออ ก็มีแต่
ตัวนี้คือการแล้ว
นี่เออ มันก็งามอยู่เลยเนาะ
มันก็ง่าย
เลย
เออนี่ ใช้ได้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่
ตัวนี้หรือว่าเขาที่ตัดเอาแบบนี้เขาเขาแทกเอาตัวนี้ก็ มันได้ของที่แล้ว
นี่
ตัวนี้
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย
ทางตัดกันน้อย
กะ แบตก็สิเบิดพอดีเลยทางเวลาก็สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนพอดีเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้เนาะ ทางนั้นเจ้าก็สิไปงานอิหยังเฮือนดี
ดี
เนาะเอาพี่น้องเอ้ย
ไปเห็ดกินซอยเขา
ไปเฮ็ดกินซอยเขาเพิ่นว่าโอ้ยดีแหละเข้าบ้านเข้าเมืองเด้อไปซอยเวียกซอยบ้าน ซอยเมืองเพิ่นโอ้ดีดีดีทางพ่อแหล่งก็สิไปเวียกแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางเวลาก็สิได้ ขอตัวลำลาไปก่อนเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปก่อนพี่น้องฝากไปติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ และสวัสดีพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย